อะไรนะ
ฮันตีตื้อวะ จอน
ตาลปัดฤาษี
เอามานอ
ตาลปัดฤาษีเขาบอกมา กินกับส้มตำเดี๋ยวไปเด้อ มาด้ะ กลับบ้านแล้วกินอะไรไม่ลงเลยเนาะมึงเนาะ กลับไปบ้านไม่ได้กินนะของอย่างนี้นะใช่ไหมเทนนะ
เจ้ยจ้ะ
ไม่มีเขาขายนี่ไม่มีอ่ะ
เจ้ย
ใช่ มีก็ขาย ถ่ายเท่ามือพอนะจ๊ะ
อืม เปรี้ยวเกินเดี๋ยวนะ
เจ้ย เป็ดด้วย มึงจับได้ลูกเขือมาจากไหน
หน้าบ้านผมก็ขายด้วยนะจ๊ะตั้งสี่สิบนะ นิดเดียว
มันไม่เหมือนกัน
ส้มตำเนี่ยครกสี่สิบ
สี่สิบ
โอ้โห แพงใช่ไหม
ส้มนะ มันออกเต้ารสส้มอย่างเดียว
เป็ดไหมวิน
มา
มาแล้วเหมียว เหมียวจำยุ่งไหมครับ อร่อยคนได้กินอะไรมันต้องได้กินด้วย
มากินน้ำตำมะ
อืมให้มันกินนะ
นี่ตัวจ้าตัว อืมอืม
ไหนอยากกินไม่กินโดนถั่วดิ
เคยได้กินตัวแล้วมีบุญจ้ะ ว่าตัวมีอยู่ห้าเม็ด
อืม ส้มตำด้วยกันนะครับ แซ่บๆครับ แซ่บไหมครับเดน
ไม่แซ่บเปรี้ยว
แซ่บครับจ้า แซ่บจนเหงื่อแตกเลย
มะนาวมัน ลูกใหญ่แล้วน้ำมันเยอะนะ
ใช่
ยังไม่เรียกหมูตั้งมานั่นไม่กินส้มตำเลย
บอกแล้วเมื่อกี้ หมูตั้งว่าแกกำลังกระฉันพอดีจะทำไอ้นู้น ฝนก็มาจ้ะ
พยายามได้เล่นเกมเศรษฐีนะ
ใช่
เมียว ว้า มีไข่ด้วยนะครับนี่ไข่ครับ ใส่ไข่สองฟอง ไม่เปรี้ยวได้ไงมะกอกก็เปรี้ยวพอแล้วใส่มะนาวอีกลูกหนึ่ง
ใช่
เรียบร้อยเลยทีนี้
เดี๋ยวผมเบอร์น้ำให้กินนะ คอยก่อน
เอ้ย ฟิน
ครับ
ฟิน เอากระติกไปใส่น้ำแข็งหน่อย เรียกก้อนเย็นหน่อยนะ เมื่อวานเอามามีแต่ก้อนไม่เย็น จ่าเททิ้งหมด ส้มตำด้วยกันครับ แซ่บจริงๆ เสียงเดี๋ยวไม่มีตอนปลาร้า น้ำท่อมครับใครสั่งน้ำท่อมครับ
เอาครับน้ำจากน้ำ น้ำแก้วเป๊ปซี่
สไปซ์อ่ะ
เอาด้วย
แล้วไม่กระติกไปเอา
เออ
โอ้ นักเหรอ
นะซีเออ
จะกลับบ้านแล้ว
ไม่เอาอะไรเลย
ตัวตัวอยู่นี่แต่ว่าสมองถึงบ้านแล้ว
ในติ๊ก
เอาหมูตัง บอกเลยเด็ดพริกเยอะ
ทั้งพริกแห้งพริกสด
นี่จะพริกเพิ่มอีกใช่ไหม
เออจะใส่พริกแห้งเข้าไปอีก
อืม
กลัวไม่เผ็ด ใส่มะเขือนะครับ มะเขือหื่น
อืม
สับมะกอใหญ่เม็ดมันหล่นเห็นไหมเม็ดมันหล่นมันขมเม็ดมัน
ไม่อ่อน
แซ่บหลาย ไป มันไม่ใช่เม็ดเม็ดพริกนะเนี่ยมันเป็นเม็ดมะเขือ เห็นเป็นเม็ดเม็ดอยู่นี่ เม็ดมะเขือ
มีแต่กุ้งแห้งทั้งนั้นเลยจ้ะ
เออ
มีแต่กุ้งทั้งนั้น
เหลือแต่กุ้งแห้ง
โอ้ย กุ้งกุ้ง
เห็นไม่กินไข่ต้มไหมเหลือสองฟองนะกินนะ
ไม่เอาจ้ะผมกินข้าวแล้วไม่กินแล้วไข่ต้ม เนี่ยตัวจ้ะ อืม
โอ้ลืมแคบหมูเลย ลืมมาแคบหมูมากินวะ เดี๋ยวไปเอาขนมก่อน ยังไปเท็ด
อืม
นี่ครับ อะไรนะโรตีกรอบ โรตีกรอบแฟนเพจส่งมาแกะ กินกับส้มตำ
เว็บเพจจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช ไอเหมียวรู้ทันทีของกินมันมาแล้ว
ไอวิน
เกเลยดิ โอ้
ใจเย็นเลยจ้ะทำเป็นวัยรุ่นไปได้ โรตีทอดกรอบ
ว้าว เหมียวไหมเหมียว เอา เอา
นี่มันมาจากไหนจ้ะ
เดี๋ยว หวานดีเหมือนกันนะ มันมีนมด้วยครับ อืม กินหมดทุกอย่าง คนกินอะไรมันต้องได้กินด้วยเมื่อวานแย่งจ่ากินข้าวเซเว่น ข้าวเลี้ยงไม่กินจ่าเทให้ไม่กินพอจ่ามากินข้าวเซเว่นแม่งไม่แย่งจ่ากินอีก
จ้ะอย่าพูดว่าข้าวของเนื้อขนาดแมวยังไม่กินใช่ไหม
เทเป็ดกินเป็ดยังไม่กินเลยมันบอกกลับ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 ว่ะ
<laughs> ให้มันกำลังหาอยู่
ให้มันมั่งดิเทน
เอา เอาไปกิน นี่โรตีก็มาทอดใช่ไหมจ๊ะ
อืม อร่อยเหมือนกันนะ
ใช่ นี่มันนอนไหนกลางคืนใจ
ห้องหมดห้อง
อืม แต่มันไม่นอนจาก
หืม มันชอบหมูตั้งนะ
อืม
เนาะเมียไหม หืม กินหมดคนได้กินอะไรมันต้องได้กินด้วยหมด พอแล้ว ขอจบการถ่ายทำแค่นี้กันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม YouTube ลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยวนะครับ ขอบคุณครับ